ที่วัดอุดมธานีพระอารามหลวง พระเดชพระคุณพระราชพรหมคุณ เจ้าคณะจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีมอบตราตั้งพระสังฆาธิการ ระดับเจ้าอาวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง พระชาญฉายาปุญญวีโร อายุ เจ็ดสิบ พรรษา สิบสี่ วิทยาฐานะ นักธรรมเอก ประโยค หนึ่งถึงสอง วัดโสภาประชาสรรค์ ตำบลศรีนาวา เขตหนึ่ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก สอง พระสมปองฉายาธิระปัญโย อายุ หกสิบ พรรษา สิบสี่ วิทยาฐานะ นักธรรมเอก วัดกลางดอน ตำบลศรีจุฬา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก สาม พระครูบายีกาอุเทน ฉายา ฐานะธรรมโม อายุ สามสิบสี่ พรรษา สิบสี่ วิทยาฐานะ นักธรรมเอก ประโยค หนึ่งถึงสอง วัดโพไซ ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก สี่ พระณัฐพล ฉายา วิสุทธาจาโร อายุ สี่สิบแปด พรรษา สิบสี่ วิทยาฐานะ นักธรรมเอก ประโยค หนึ่งถึงสอง วัดเขาน้อยหินกอง ห้า พระสนอฉายา นิติสาโร อายุ สี่สิบเก้า พรรษา ยี่สิบเก้า วิทยาฐานะ นักธรรมเอก วัดกระดาน หก พระครูวินัยทรทวน ฉายา จารุธรรมโม อายุ เจ็ดสิบแปด พรรษา สามสิบหก วิทยาฐานะ นักธรรมโท วัดสบกเขียว เจ็ด พระสติมฉายาจตุตะมะโล อายุ หกสิบสาม พรรษา เจ็ด วิทยาฐานะ นักธรรมเอก วัดพรหมเพชร แปด พระวัชรพงษ์ฉายา ฐานวโร อายุ สามสิบเจ็ด พรรษา เจ็ด วิทยาฐานะ นักธรรมเอก ประโยค หนึ่งถึงสอง วัดหนองหินลิงใน เก้า พระรัชตะฉายา มะวิโก อายุ ห้าสิบสาม พรรษา แปด วิทยาฐานะ นักธรรมเอก วัดจันเรือง สิบ พระไพรัตฉายา โคสะคุโน อายุ สามสิบเจ็ด พรรษา เจ็ด วิทยาฐานะ นักธรรมเอก วัดห้วยสงคราม